กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้ชวนคุยกันเรื่องใกล้ตัวเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงกันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจ่ายบิลค่าไฟในแต่ละเดือนปรากฏนี่ค่าไฟบางบ้านเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยถือว่าคงเป็นเรื่องที่ต้องไปดูแนวทางของรัฐบาลด้วยนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร แล้วก็จริงๆแล้วการแก้ปัญหาการจัดการเรื่องค่าไฟในอนาคตนี่ควรจะมีหลักการหรือว่าวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้คุยกันเรื่องนี้ค่ะกับดร.สิริภาจุลการ นักวิจัยโครงการ CASE จากสถาบันวิจัยพลังงาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งโครงการ CASE ก็คือ Clean Affordable Secure Energy for Southeast Asia ก็เป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง TDRI แล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สนับสนุนโดยองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันนะคะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็คงจะต้องฟังมุมมองจากการศึกษาวิจัยล่ะค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้คุยกันกับดร.สิริภาค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.สิริภาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ชวนคุยกันนะคะ ถึงเรื่องที่หลายๆคนนี่ก็ติดตามกันอยู่ประเด็นเรื่องของค่าไฟแพงเนี่ยค่ะ คืออยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าเรื่องของค่าไฟเนี่ย คือถ้ามองไปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็พูดถึงปัญหาค่าไฟแพงเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยอยากจะถามในมุมมองว่าการคิดค่าไฟของประเทศไทยนี่เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ทำไมค่าไฟถึงแพงคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องอธิบายก่อนว่า ไฟฟ้าเนี่ยก็ถือเป็นสินค้า โภคภัณฑ์นะคะอย่างหนึ่ง ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยสามารถจะขึ้นลงได้ตามราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านั่นเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยเนี่ยที่จะส่งผลให้อัตราค่าไฟเนี่ยมันก็มีทั้งที่ควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นราคาเชื้อเพลิงเองต้นทุนโรงไฟฟ้าระบบส่งจำหน่าย ตัวนโยบายเองก็เช่นกันนะคะหรือแม้กระทั่งสภาพอากาศ ที่อาจจะมีผลให้การใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันมีปริมาณมากขึ้นแต่ว่าหากจะถามว่าค่าไฟที่มีการปรับสูงขึ้นที่เกิดขึ้น ที่มีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้ในอนาคตเช่นกันนะคะแล้วก็ก่อนที่จะ ไป รู้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็ขออธิบายในตัวโครงสร้างอัตราค่าไฟก่อนว่า ตัวโครงสร้างอัตราค่าไฟเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วย4ส่วนหลัก มีค่าไฟฐาน ค่าไฟแปรผันหรือ FT ที่เรารู้จักนะคะแล้วก็มีค่าบริการและภาษี โดยที่เราพูดกัน ในที่เป็นข่าวเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของค่า FT ที่เป็นส่วนสำคัญเนี่ยที่ถูกพูดถึงนะคะ ที่เป็นสาเหตุ หลักที่ทำให้ค่าไฟเนี่ยแพงขึ้น โดยค่า FT เนี่ยก็เป็นราคาส่วนที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนระยะสั้นนะคะในการผลิตไฟฟ้า เช่นค่าเชื้อเพลิงหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดจากนโยบายของรัฐ อันนี้ก็เป็นความรู้ทั่วๆไปนะคะที่ ตัวค่า FT เนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นทุกๆ 4 เดือนปรับทุกๆ 4 เดือน โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับพลังงานนะคะหรือว่ากกพ.เอง แล้วก็ที่ค่า FT ที่ปรับขึ้นเนี่ยทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าสถานการณ์ที่เริ่มมีการ เริ่มฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะในปลายปี 2564 แล้วก็ เราจะมีปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนนะคะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ปีที่แล้วนะคะที่ทำให้ราคาก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยในตลาดโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่ราคาที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ซึ่ง ส่งผลให้โดยตรงนะคะต่อค่าไฟฟ้าของประเทศไทยเรา โดย ในอดีตเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้า แต่ เนื่องจากว่าปริมาณการผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยชะลอตัว เนื่องจากว่าเป็นช่วงปลายสัมปทานแล้วก็เรามีการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากประเทศเมียนมานะคะที่เริ่มลดลงตามสัญญาของผู้ผลิต ก็เลยส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องพึ่งพาการนำเข้าก๊าซ LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยจากต่างประเทศมากขึ้น ซึ่ง ด้วยสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยที่พึ่งพาก๊าซอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ถึงประมาณ5เกือบ5ประมาณ 50%ด้วยกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าของเราประเทศเราเนี่ย ที่มันอยู่ในค่า FT เนี่ยมันต้องปรับสูงขึ้นตาม ราคาเชื้อเพลิงตลาดโลกนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
การผลิตไฟฟ้าของประเทศเราเนี่ยยังใช้ก๊าซธรรมชาติอยู่เป็นหลักในสัดส่วนเดิมแบบนี้มันก็จะส่งผลให้ แล้วเราใช้ก๊าซธรรมชาติจากการนำเข้าด้วยเนี่ยมันก็เลยส่งผลว่าในอนาคตถ้าหากเรามีวิกฤตพลังงานโลกอีกมันก็จะส่งผลให้ราคาค่าไฟขึ้นแบบนี้อีกแล้วก็ประชาชนคนไทยก็จะเจอปัญหา ค่าไฟที่สูงขึ้นแบบนี้ ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของวิธีการพิจารณาโครงสร้างราคาไฟฟ้านะคะ ก็จะมีจากหลายส่วนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มี ปัจจัยที่มีผลกับค่าไฟฟ้าที่แพงมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าประเทศไทยเนี่ยยังต้องใช้ไฟฟ้าแล้วก็พึ่งพิงเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศนะคะ ในอนาคตเนี่ยค่ะปัญหาเรื่องนี้เนี่ยจะกลับมาเป็นปัญหาระยะยาวสำหรับคนไทยอีกหรือเปล่าคะ
ก็ ถ้าพูดถึงก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่ามันจะกลับมามีปัญหาแบบนี้อีก
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ต้องขอบอกว่าที่ผ่านมารัฐเนี่ยก็อาจจะมองเรื่องราคาพลังงานโลกที่มีการผันผวนปรับขึ้นสูงเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาระยะสั้นก็เลยทำให้รัฐเนี่ย มักจะใช้นโยบายการ ลดค่าไฟผ่านการตรึงค่า FT นะคะอย่างไรก็ดี การตรึงค่า FT เนี่ยก็เป็นนกลไกหนึ่งที่ เรียกว่าใช้ในการรักษาเสถียรภาพไม่ให้ราคามันขึ้นลงเร็วเกินไปจนกระทบเศรษฐกิจหรือว่าปากท้องของประชาชน แต่ว่ามันแก้ได้เฉพาะในระยะสั้น
ค่ะ
มันไม่ใช่มาตรการที่ควรที่จะใช้ในระยะยาวนะคะเพราะว่าการตรึงค่า FT เนี่ยมันก็ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับการพักหนี้ระยะสั้น
อืม
เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ย ผู้ใช้ไฟฟ้าก็ต้อง รับภาระต้นทุนรับภาระในการจ่ายต้นทุนเชื้อเพลิงเหล่านี้นะคะแต่เพียงแค่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้น แล้วก็เนื่องจากว่าตัวโครงสร้างกิจการไฟฟ้าของประเทศไทยเราเนี่ยยังเป็นลักษณะการส่งตรงต้นทุนไปยังผู้บริโภคอยู่นะคะซึ่งทำให้ ผู้ลงทุน โรงไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้แบกรับความเสี่ยงของการปรับค่าเชื้อเพลิงที่มีความผันผวนนะคะ ซึ่ง ก็บอกว่าการตรึงค่า FT เนี่ยทำได้แต่ว่าไม่เหมาะในการทำระยะยาว
อืมค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องดูเรื่องของการจัดการในระยะยาวด้วยนะคะว่าในระยะยาวเนี่ยควรจะมีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างสำหรับการรองรับเรื่องของค่าไฟที่อาจจะสูงขึ้นในอนาคตอันนี้มีข้อเสนอยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ถ้าในระยะยาวแล้วมันก็ เราก็ควรที่จะให้ถ้าดูจาก สัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเราเห็นว่าเราใช้ก๊าซค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะต้องให้ความสำคัญในการกระจายประเภทของเชื้อเพลิงที่จะใช้ในการผลิตไฟฟ้าแล้วก็อาจจะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะสามารถกระจายความเสี่ยงราคาพลังงานที่ผันผวนในอนาคตได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
การพึ่งพาเชื้อเพลิง ชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปเนี่ย โดยเฉพาะเชื้อเพลิงที่ไม่สามารถผลิตได้ในประเทศก็ย่อมจะส่งผลให้ต้นทุนค่าไฟฟ้าเราเนี่ยจะผันแปรตามราคาตลาดโลกได้ซึ่งก็มีหลายปัจจัยเสี่ยงที่รัฐบาลไม่สามารถจะควบคุมได้นะคะในส่วนนี้ ส่วนการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานเนี่ยอาจจะมาเพิ่มในส่วนของพลังงานหมุนเวียนก็ได้ในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการกระจายเชื้อเพลิงซึ่งสามารถที่จะช่วยลดสัดส่วนการนำเข้าก๊าซธรรมชาติแล้วก็เป็นการ ใช้ทรัพยากร ที่มีอยู่ในประเทศนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ เหตุผลสำคัญหนึ่งในการเพิ่ม ที่มันจะช่วย รักษา กระจายความเสี่ยงของราคาเชื้อเพลิงโลกในอนาคต
อืมค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีเลยนะคะพูดถึงเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อเพลิงแล้วก็พลังงานต่างๆนี่มีสัดส่วนยังไงบ้างคะสำหรับการใช้พลังงานในบ้านเรานะคะ
ตอนนี้สัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงจากพลังงานหมุนเวียนของประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ประมาณไม่เกิน 10% นะคะแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่
อืม
มาจากการใช้ก๊าซธรรมชาติ ซึ่ง
ค่ะ
ก็จะมาจาก3แหล่งด้วยกัน
ค่ะ
มาจากของอ่าวไทยเราจากพม่าแล้วก็เป็นก๊าซธรรมชาติเหลวนะคะที่นำเข้า ก็ด้วยแนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเราจะมีการนำเข้าตัว LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยเพิ่มขึ้น นะคะ ซึ่งถ้ามองในตัวศักยภาพถ้ากลับมาดูในเรื่องของตัวพลังงานหมุนเวียนในประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพในการผลิต ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะคะไม่ว่าจะถ้า
ค่ะ
ในบรรดาพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมี เราจะมีศักยภาพในการมาจากแสงอาทิตย์สูงสุด ซึ่ง ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าแบบ สภาพอากาศเราค่อนข้างจะร้อนแล้วก็มีแสงแดดเกือบทั้งปีนะคะแล้วก็ส่วนพลังงานลมเนี่ยเราก็มีบ้างแต่ว่าตัวนี้
ค่ะ
ตัวส่วนพลังงานลมเนี่ยก็ต้องอาศัยความเร็วลมที่สูงซึ่งมันจะมีอยู่ในเฉพาะบางพื้นที่ก็ถ้าเทียบก็ยังมีปริมาณที่น้อยแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่มีศักยภาพก็คือพวกก๊าซชีวภาพแล้วก็ชีวมวลนะคะแต่ว่าในส่วนนี้มันก็จะมีต้องอาศัยการทำการวางแผนเนี่ยควบคู่ไปกับการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็จัดการ เรื่องขยะทางการเกษตรในการรวบรวมเอามาในการผลิตไฟฟ้าซึ่งว่าตรงนี้ก็ยัง มีความท้าทายในส่วนนี้อยู่สำหรับการชีวภาพกับชีวมวลนะคะ แล้วก็ การใช้พลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็ต้อง ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการกระจายประเภทเชื้อเพลิงเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะใช้เฉพาะ แสงอาทิตย์อย่างเดียวอันนี้ก็ต้อง balance กันให้ดีว่าเราจะใช้อย่างไรบ้างจากเชื้อเพลิงไหนบ้างแล้วเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่าง แล้วก็ ในส่วน สำหรับต้นทุนนะคะการผลิตไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเทียบ ในปัจจุบันตอนนี้ ระหว่างต้นทุนพลังงานหมุนเวียนแล้วก็ต้นทุนของค่าเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติก็ จะเห็นว่าแนวโน้มต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาดเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือลมเนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลงนะคะเมื่อเทียบกับต้นทุนจาก การผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติหรือว่าถ่านหินเองนะคะ ด้วยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีการพัฒนาที่ แบบในช่วง10ปีมาก็ค่อนข้างจะก้าวกระโดดแล้วก็ต้นทุนถูกลงเรื่อยๆแล้วก็ ในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์กับลมเนี่ยเราจะไม่ได้มี ต้นทุนในส่วนของเชื้อเพลิงอย่างเช่น เดียวกับก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหินที่อาจจะมีแนวโน้มในอนาคตที่มันอาจจะมีความผันผวน ในตลาดโลกด้วยแล้วก็เทรนด์ในอนาคตอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของมาตรการ ราคา ภาษีคาร์บอนนะคะที่จะถูกนำมาใช้ในอนาคตในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นทาง โดยเฉพาะทางประเทศทางยุโรปที่ประเทศไทยเราก็มีการส่งสินค้าไปทางนั้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าในอนาคตนี่คงจะต้องมองไปถึงการเพิ่มสัดส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียนหรือว่าพลังงานสะอาดซึ่งบ้านเรานี่ก็จะมีพลังงานหมุนเวียนหลายตัวเลยนะคะที่เรียกว่ามีศักยภาพโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ก็มองเห็นเรื่องของทิศทางในการเดินหน้านโยบายพลังงานในอนาคตนะคะทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยค่ะน่าสนใจที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐเองเนี่ยมีมาตรการจูงใจที่จะให้ผู้ประกอบการมาลงทุนหรือว่ามาพัฒนาให้เรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นในสังคมไทยมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ในตัวนโยบายเองนะคะที่ ก็ด้วยตัวโครงสร้างกิจการของเราเนี่ยถ้าเรายังเป็นโครงสร้างแบบ เขาเรียกว่าเป็น enhanced single buyer ก็คือจะมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่เป็นผู้รับซื้อไฟนะ
อืม
ก็ซึ่งการรับซื้อไฟต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับแผนการพัฒนา กำลังไฟฟ้าของประเทศไทยหรือว่า PDP นั่นเองซึ่งส่วนนี้มันก็ เรามีแผนแต่ว่าในเชิงทางปฏิบัติเนี่ยก็ จะใช้วิธีการ ประกาศรับซื้อไฟเป็นช่วงๆมีการ revise ตัวแผนแล้วก็มีการประกาศในแผนในการรับซื้อไฟนะคะ ซึ่ง มันก็ ถ้าพูดถึงคือในตัวตลาดเองสำหรับพลังงานหมุนเวียนเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดเพราะว่าเราก็มีความกังวลในเรื่องของความ ตัวระบบ เรียกว่ารัฐมีความกังวลในเรื่องของ การใช้พลังงานหมุนเวียนที่มีข้อจำกัดเรื่องความไม่แน่นอน มันก็เลยอาจจะ ส่งผลให้ตลาดในส่วนนี้ไม่ได้บูมมากนะคะเมื่อเทียบกับตัวฟอสซิลนะที่ผ่านมาอันนี้ก็ อย่างไรก็ดีนะคะในส่วนของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยอาจจะต้องมีการลงทุนในด้านระบบโครงข่ายที่เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะช่วย รองรับการเพิ่มขึ้นของ การใช้พลังงานหมุนเวียนในอนาคต อันนี้ตัวการวางแผน คือถ้าจะแก้จะทำให้ตลาดของ พลังงานหมุนเวียนเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ควรที่จะ ไปดูใน ส่วนของปรับปรุงพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้า ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับมีความจำเป็นในการจะต้องเปลี่ยนวิธีการวางแผนก่อนดำเนินการด้วยไม่ใช่เฉพาะ ในการที่จะ รองรับการใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างเดียวนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าคงจะต้องดูเรื่องของการจัดการทั้งระบบด้วยนะคะดังนั้นนี่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะมีรัฐบาลใหม่นะคะก็เลยอยากจะถามกันว่าทางคุณสิริภามองยังไงว่าต่อไปเนี่ยรัฐบาลใหม่ที่จะต้องเข้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเนี่ยควรจะเดินหน้านโยบายพลังงานยังไงโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ
ค่ะ สำหรับรัฐบาลใหม่ มองว่า ในอนาคตเนี่ยการวางแผนผลิตไฟฟ้าก็จะ มีความท้าทายมากขึ้นนะคะในส่วนของการที่จะต้องเพิ่มพลังงานหมุนเวียนเข้ามาด้วยเทรนด์โลกเองที่ต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็โดยเฉพาะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็ทำให้มีมาตรการเรื่องราคา คาร์บอนที่ได้กล่าวไปซึ่งส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมที่ส่งออกเนี่ยต้องการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดที่มากขึ้น แล้วก็มันก็จะมีประเด็นเรื่อง ภาวะโลกรวนนะคะที่อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไว้ก่อนเนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องการวางแผนอาจจะต้องมีการ จัดการความเสี่ยงที่มากขึ้นนะคะแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีอีกประเด็นนึงคือเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัวโซล่าเองตัว EV เองที่มันจะทำให้พฤติกรรมการใช้ไฟฟ้า ของประชาชนเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ ในส่วนนี้ มันก็ ส่งผลนะคะว่าการวางแผนในอนาคตมันก็จะมีความท้าทายมากขึ้นแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า จุดแข็งของการวางแผนผลิตไฟฟ้าประเทศเราเนี่ยก็คือเรื่องความมั่นคงแล้วก็เรื่องราคาถึงแม้ว่าราคามันอาจจะมีการ มี ค่าไฟอาจจะสูงขึ้นเป็นช่วงๆบ้างนะคะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วค่าไฟของเราก็ยัง ถูกอาจจะได้ว่าถูกนะคะเมื่อเทียบในประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่า อย่างที่อธิบายไปว่าปัจจัย ในอนาคตเนี่ยมันจะมีไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวโน้มของตัวของ ปัจจัย เรื่องการปล่อยก๊าซเรือน ความต้องการในการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็พฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพราะฉะนั้นการวางแผนที่รัฐควรที่จะพิจารณาเนี่ยควรจะเพิ่มการจัดการความเสี่ยงปัจจัยภายนอกที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ ตัวอย่างเช่นก็อาจจะเป็นเรื่องของการกระจายเชื้อเพลิงที่ได้กล่าวไปว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่จะลดความเสี่ยงในส่วนนี้แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพค่าไฟในอนาคตได้นะคะ แล้วก็ตัวเชื้อเพลิงอย่างที่บอกว่ามันก็ มีข้อดีข้อดีแตกต่างกันไปแล้วก็ถ้าหากเราเปรียบเทียบใน เรื่องการ ลงทุนหุ้นมันคล้ายๆกับการกระจายความเสี่ยงในการจัดพอร์ตเพื่อที่ว่าเราจะได้ประโยชน์จากการจัด เมื่อเราจัดพอร์ตในให้มันสมดุลหรือว่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะแบบแต่ละพอร์ตมันก็จะมีข้อดีข้อเสียมี benefit มีประโยชน์ที่ต่างกันอันนี้ก็คล้ายๆกันว่าในการจัดการเรื่องพลังงานในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าก็คล้ายๆการจัดพอร์ตว่ามันก็ต้องมีการ balance ว่าดูประเด็นความเสี่ยงต่างๆว่าเราจะใช้เชื้อเพลิงในส่วนไหนซึ่งพลังงานหมุนเวียนก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในการที่จะนำมาใช้นะคะแล้วก็ อีกประเด็นที่อยากจะฝากก็คือ อย่างที่บอกว่าการวางแผนผลิตไฟฟ้าเนี่ย ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเรามักจะเน้นไปทางฝั่งการผลิต แต่ว่า ปัจจุบันแล้วก็ก้าวไปในอนาคตเนี่ยจะต้องหันมาทาง มาเพิ่มการจัดการในฝั่งการใช้มากขึ้นหรือว่าตัว demand side management นะคะ ส่วนนี้มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานของ ในภาคอุตสาหกรรมเองหรือว่าในองค์รวมทั้งหลายแล้วก็ มันจะช่วยในส่วนของเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับระบบไฟฟ้าในการจัดการความไม่แน่นอนจากพลังงานหมุนเวียนเองหรือว่า อาจจะมาจากฝั่งการใช้เองนะคะที่ มีพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนไป จากผู้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างการใช้ EV ก็จะต้องมีการใช้ชาร์จไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นหรือว่าผู้ใช้ไฟฟ้าบางส่วนที่จากเดิมเคยใช้อย่างเดียว เราก็อาจจะติดโซล่าก็สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้ในส่วนนี้ข้อมูลส่วนนี้ ฝั่งการใช้เนี่ยเรายังขาดอยู่ซึ่งข้อมูลฝั่งการใช้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่เรา ต้องได้มานะคะในอนาคตในปัจจุบันและพูดถึงเป็นในอนาคตด้วยเพราะว่า หากเราไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ส่วนฝั่งการใช้ที่มันมีความ ไม่แน่นอนเพิ่มมากขึ้นมันไม่เหมือนในอดีตที่มันค่อนข้างที่จะ พยากรณ์ได้นะคะอันนี้หากเราไม่มีข้อมูลในส่วนนี้มันก็จะส่งผลในการวางแผนในฝั่ง ของการผลิตเช่นกันมันก็จะเกิด ตัวอย่างเช่นเราอาจจะลงทุนคาดการณ์การใช้ไฟฟ้าที่ มากไป แล้ว เรามีโรงไฟฟ้าไม่พอมันก็อาจจะทำให้เกิดไฟดับอย่างนี้ได้เช่นกันนะคะหรือว่า เราอาจจะโปรเจกต์ ความต้องการที่น้อยเกินไปแต่ว่าสร้างโรงไฟฟ้ามากเกินไป ก็จะเกิดพลังงานไฟฟ้าที่เหลือใช้แล้ว ตัวประชาชนเองก็อาจจะต้องมาแบกรับในส่วน การวางแผนที่ไม่มีประสิทธิภาพได้ค่ะ
อืมค่ะโอ้อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะคะก็ต้องฝากไปถึงรัฐบาลใหม่ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนในการใช้พลังงานของประเทศไทยที่ต้องวางแผนอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เพื่อความมั่นคงของการใช้พลังงานในระยะยาวด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะได้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะเดี๋ยวคงจะได้ติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้คุยกันนะคะกับดร.สิริภาจุลการค่ะนักวิจัยโครงการ CASE จากสถาบันวิจัยพลังงานของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเลยแก้ปัญหาบิลค่าไฟแพงมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะซึ่งในช่วงแรกทางดร.สิริภาก็อธิบายให้เราเข้าใจนะคะถึงประเด็นในการเรื่องของการคิดค่าไฟเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของโครงสร้างในการคำนวณหรือว่าคิดค่าไฟมาจากหลายส่วนนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยในการแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะมีการให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการลดค่า FT แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยคงจะต้องมีการวางแผนการจัดการในหลายๆเรื่องนะคะซึ่งแนวทางที่เหมาะสมแล้วก็จะแก้ไขปัญหาในระยะยาวนี่แน่นอนนะคะเรื่องของการพิจารณาโครงสร้างราคาค่าไฟฟ้าในหลายๆส่วนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการพิจารณาเรื่องของการนำพลังงานหมุนเวียนมาใช้อย่างยั่งยืนนะคะวันนี้นักวิจัยก็มีข้อเสนอแล้วก็ฝากไปถึงรัฐบาลใหม่ด้วยนะคะที่คงจะต้องมีการเดินหน้านโยบายด้านพลังงานเพื่อจะสร้างการใช้พลังงานที่ยั่งยืนในระยะยาวสำหรับคนไทยด้วยนะคะและวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ